แจ่วแซ่บๆ จ้ะ ต้มไข่ แล้วก็แกงหน่อไม้ หมดข้าวไปถุงหนึ่งแล้ว อันนี้ถุงที่สอง ตอนเป็นเด็กน้อยกินข้าวหมดเทื่อละติ๊บ ติ๊บใหญ่ๆ เลยเด้อ บ่แม่นติ๊บร้านค้า บ่แม่นติ๊บร้านค้า เอาปะ ติ๊บเต็มที่ เจ้าหลาม โอ้ย กินข้าวมื้อๆ เรื่องหยังสิเลี้ยงบ่ไหวดอก กินเป็นเวลาคือคนอื่นน่ะจ้า ถึงเวลามากินก็อัดคลิปไว้ ก็โพสต์ไป จนหนำ จนเช้ามากอะ เวลาที่พักผ่อนที่สุดคือกินข้าว เป็นเวลาที่รีแลกซ์ที่สุด นอกนั้นก็ทำงาน <laughs> จะได้มีเวลาว่างก็คือตอนกินข้าว กลับมาก็กินข้าวแล้วก็นอน วัฏจักรชีวิต นอกจากเรากลับไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดนะ เราก็ปลูกผักปลูกสวน เหมือนชาวนา อาชีพข่อยเด้ ชาวนา อนาคตอันใกล้ ปลูกผักเพื่อยังชีพ ทำกับข้าว อยากกินหยังก็ปลูกตามที่เจ้าของอยากกิน แต่อยู่ในเมืองได้กินทุกอย่างค่ะ บ๊ายบาย